ผู้ชมไม่กดไลค์ไอ้นี่ตายนะ นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว
สวัสดีครับ ผมแผ่นดินวันนี้จะมาเล่นทอมแอนด์เจอรี่ชีอีกตามเคยนั่นเองนะ เอิมกดสิเพื่อน ซึ่งตอนนี้ผมได้ไปเล่นมาแล้วนะไมค์น่ะ มันก็ยังบั๊กอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันผมสามารถได้ยินเสียงของคนในไมค์ได้แล้วแหละ เล่นตัวไหนดีนะ ตัวไหนเหมาะสำหรับใช้ชาร์จโจมตีบ้างเอาเทวดาทอมไปแล้วกันไหม แล้วกับการ์ดปลายเทียมแรง เทวดาทอม เอาอะไรไปดี เอาชาร์จโจมตีอย่างหนักหนัก ไป อันนี้จบนะ ผมจะไปพาทัวร์อัปเดตอีกรอบหนึ่ง อีกสองรอบแหละ แล้วพอเล่นอีกตาหนึ่งจบก็จะพาทัวร์อีก
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
การเดิมพันหมดตัวเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับ skill พินนะเราจะต้องปาเองเท่าด้วยมือเท่านั้น การเดิมพันหมด
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
อืมตีจะล้มเลยนะ เดิมพัน ดูเหมือนหนูตัวนี้จะล่องหนนะ
ไอ้นี่ กูจำมึงได้ แตกสอง
โคตรโหดเลยพี่
มันต้องทำแบบนี้นะ
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
มัดสามนะ เดิมพันหมดตัว เอิมเราแบบไม่ต้องเสกจรวดใครเขาเสกจรวดเองกันระดับนี้แล้ว โอเคตามนี้เลย โอเคผมจะพาทัวร์อัปเดตกันนะก็จะมีการ์ดใหม่ประมาณนี้ ผมได้มาแล้วหนึ่งการ์ดบัตรความรู้ ถ้าบัตรความรู้ผมจะได้ก็คือจะมีการ์ดเดิมพันหมดตัวลองเอส เดิมพันหมดตัวซึ่งจะทำให้เราปาไอเทมไวก็คือการ์ดนี้ มันจะต้องปาแม่นๆถึงจะใช้ได้นะหรือไม่อาจจะใช้แมวที่อยากให้วิ่งไวก็ได้มันมันชาร์จเสร็จมันก็จะวิ่งไวเหมือนกัน ต่อไปมีทุกร่วมต้านเพื่อรบติดนายหนึ่งจะได้รับความเสียหายจากศัตรูจะเสียสละค่าแข็งแรงตัวเองจำนวนมากเพื่อลดความเสียหายบางส่วนที่เพื่อนร่วมทีมได้รับค่าแข็งแรงบางส่วนถูกเสียสละจะค่อยๆฟื้นฟูภายในสิบวินาทีผู้ที่มี skill ทำการเสียสละ จะคงรักษาค่าแข็งแรงไว้ ทุก ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเจ็บน้อยลง ไล่ล่าไม่หยุด ความเชื่อในชัยชนะจะทำให้แมวทั้งตัวเผาไหม้ขึ้นหลังจากช่วงเริ่มปฏิบัติการชี้จะเพิ่มเอฟเฟกต์แห่งการโจมตีความเร็วในแมวจะหลบ สถานะนี้เมื่อนำหนูมากับจรวด เอิมอันนี้เป็นภาษาจีนได้รับเอฟเฟกต์อัปเกรดได้รับเอฟเฟกต์อัปเกรดได้รับเอฟเฟกต์อัปเกรด สาวงามสะดุดตา ก็คือ เร่งความเร็วในช่วงเวลาหนึ่งเอาง่ายๆมันมันก็คือเหมือนทุดแหละ จะที่เรื่องบนขวดโซดาที่เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งก็มันจะวิ่งไวขึ้น ไม่เอา เอิมแล้วต่อไปก็ skill พิเศษนะจะมีประมาณนี้ skill นี้สองสอง skill เอาไว้รักษา skill สอง skill นี้ก็เอาไว้กลิ้ง นี่คือ skill กัดขวางป้างกวาก็คือ ถ้าหากเราใช้ skill นี้แล้วปา item โดนแมวแมวจะแข็ง แมวแมวจะ stun เอานี่คือการกรงเล็บยาว ก็คือจะทำให้เราตีไกลขึ้น อันนี้ก็คือเราตัวมายากลทำให้เรากระโดดได้ได้ ได้สูงขึ้น แล้วก็ได้รัวขึ้นที่ skill โกรธนะจะจะสามารถโจมตีได้ บ่อยครั้ง อันนี้คือความปากกล้าหาญ ก็เหมือนกับ skill นี้กรงเล็บกล้าหาญ cooldown ห้าสิบ cooldown สามสิบห้าก็คือจะลด cooldown skill เมื่อ ถ้าแมวถ้าเป็นหนูเมื่อปา item โดนแมวจะลด cooldown skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแมวก็จะลด cooldown skill ตีโดนหนูก็จะลด cooldown skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การ์ด home run เหมือนจะใช้ยากนะ ก็คือให้เราตี item ที่ที่หนูปามามันก็จะกระเด็นไป แค่แข็งสักนิด อันนี้ดีมากสำหรับหนูมันจะทำให้เราอมตะแต่แต่เราจะแข็ง นี่คือการเอาชีวิตรอดก็คือ เราจะสามารถรักษาตัวเองจากสถานะอ่อนแอได้แม้จะอ่อนแอก็ใช้ skill นี้ได้ ต่อไปชาร์จพลังโจมตีหนัก อันนี้แรง อันนี้ดีดีนะ ต้องหาจังหวะเหมาะที่หนู stun เพื่อจะชาร์จนี้ใส่ ใช้กับอันนี้ใช้กับกับกระบี่ทอมน่าจะดีนะ ต่อไปโต้ตอบจนตอบคือจะทำให้เราเป็นอมตะมันก็คือ skill เกราะของทอมแต่เวลาจะน้อยกว่าอย่างมาก โอเคในที่สุดก็ได้สักที อืม ถ้าเราเอา กระบี่ทอม เอิมไปใช้กับ skill ชาร์จโจมตีอย่างหนักมันจะดีไหม ต้องลองดู อืม
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
โอเคเริ่มแล้วจะออกห้องไหนห้องอเนกประสงค์หรือเปล่านะ อืมมันตีซะแรงแบบนี้
Sing, sing,
ก่อน
sing, sing, sing.
อืมปิด
ไอ้นี่ กูจำมึงได้ อืม
อืม
Sing, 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 sing.
กำจัดจับไวๆเซตนี้
ก็คนมันเก่งอ่ะขอโทษขอโทษ
Sing, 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 sing. Sing, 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 sing.
ปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
Sing, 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 sing.
ติดตรงนี้อีกแล้ว
Sing, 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 sing.
ต้องรีบแล้วเร่งมือตอนนี้ เออเอา skill เอาชาร์จโจมตีมาทำไม เอามาก็ไม่ได้ใช้ อืม เดี๋ยวพาทัวร์อัปเดตอีกนิดนึง ถ้าเราไปกดที่แชทโลกนะมันจะมีกรอบแชทใช่ไหมมัน ซึ่ง มัน มันมีถ้าเราจะกดเปลี่ยนจะมีแค่อันเดียวให้เปลี่ยน แต่ว่าวิธีหาอันอื่น ก็คือ ถ้าเราไปที่ตรงนี้นะ ตรงห้องพื้นที่ส่วนตัวใช่ไหมไปที่ห้องความนิยม ไปเลือกบันทึกไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องไปที่ร้านค้าคะแนน มันจะมีกรอบแชทให้ซื้ออยู่ กรอบแชทหนังสือหอม ในโหมดการศึกษาน่ะ มันจะมีโหมดสถาบันน้องใหม่ อาจารย์หน้าใหม่ ก็คือเราจะต้อง มาเราสามารถมาฝึกซ้อมได้ในนี้นะเอาให้สิทธิ์ของสถาบันแลกไอเทมให้น้องสถาบันเมื่อรับ วิชาอย่างเสรีต่อกดรับสิทธิ์ทันที เราจะกดรับสิทธิ์แบบนี้ เฮ้ยแล้วเราก็ต้องกดเปลี่ยนไปเรื่อยๆสถาบันน้องใหม่ ห้องรับห้องรางวัล ซึ่งนี้ <laughs> มันสามารถซื้อของได้หลายอย่าง เรา เริ่มจะกด ฉันเป็นนักเรียน เราจะหา อ๋อ ถ้าเราไปที่ตรงนี้จะมีเชิญ comeback อยู่ไปที่เชิญ comeback ใช่ไหม เราจะต้องกดเชิญ ชวนผู้เล่นใหม่มาเรียกผู้เล่นเก่าหวนคืน ไปที่คำ ไปที่รหัสเชิญเพื่อนของคุณ เออซึ่งรหัสเชิญของผมคืออันนี้นะ เดี๋ยว ก็คือเอาไปกรอก สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สอง ถ้าเราเอาไปกรอกเราก็จะได้ไอเทมนี้มา กระดาษเขียนจดหมาย